แข็งแรงจริงๆค่ะ
ต้องยอมครับต้องยอม
สำหรับพี่เพชรวิภาวีดีคาบาเลส
รุ่นต่อไปครับรุ่นทั่วไปชายครับ เจ้าขุนนะครับปล่อยมาเป็นคนแรก
นี่ก็ขึ้นมาซัดกับ
ไม่ใช่ครับตูรีแมปครับ
ลุงตู่
ลุงตู่ครับลุงตู่รีแมปครับไล่พรพัฒนานะครับ
เขาบอกว่าไม่ให้เรียกลุงค่ะให้เรียกว่า
อ๋อ
พี่ตู่
พี่ตู่นะพี่ตู่
บอกให้เด็กๆเรียกว่าพี่ตู่ค่ะ
พี่ตู่ครับพี่ตู่จาก มิชลินไบค์นะครับไพพรพัฒนานะครับสาย dirt นี่คือ คนนี้เลยครับเรื่องเนินโดดนี่เดี๋ยวเขาจะโดดให้ดูเป็นชุดๆเลยนะครับ อายุ 48 ปีนะครับ มาลงทำการแข่งขันในรุ่นทั่วไปชายนะครับไม่จำกัดอายุนะครับ อายุเท่าไหร่ก็ลงได้นะครับ
มีนะคะเนี่ยใน ทางคอมเมนต์ Facebook ก็บอกมาว่า FC จากเทศบาลตำบลทับไทรก็ขอบคุณนะคะทุกคอมเมนต์ที่ ส่งกำลังใจให้กันมานะคะ นี่พี่ตู่มาแล้วพี่ต่อ
ครับสายโดดครับสายโดด
สายโดดค่ะจริงๆเขาบอกว่าสายโดดต้องโดดนะคะ
เด็กสายโดดจากไร่พรพัฒนาครับนี่จากสนาม <laughs> โดดแล้วโดดไปแล้ว
แต่ยังไงไม่ต้องกลัวค่ะโอ้ยเป็นยังไงคะล้นไม่ล้น
โอ้ย ไปไหนไปไหนไปไหนอยู่ไม่อยู่
อยู่ยังอยู่ไหมยังอยู่ดีนะคะ
โอ้ยยังอยู่นะยังอยู่โอ้ย หน้าทิ่มเหมือนไม่อยู่แล้ว เข้าเส้นเป็นที่เรียบร้อยครับ
ได้นั่งฮอตซีท
ลุงตู่ครับนั่งฮอตซีทรอก่อนเลย
แน่ๆ
ทั้งหมด9คนนะครับในรุ่นทั่วไปชาย
มาดูเวลาว่าจะเป็นยังไงนะคะ
มีน้องๆ จาก เทศบาลทับไทรต้องคอยให้น้ำผ้าเช็ดหน้านะครับ